สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้น้องเบอร์จะมาฝึกเขียนตัวเลขทั้งอ่านตัวเลข ให้ฟังนะคะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ น้องเบอร์จะเริ่มเขียนเลยนะคะ อันแรกคือว่า one หนึ่ง นะคะ น้องเบอร์เขียนนะคะ เพื่อนๆชื่อ มาแล้วชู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  แบบมันมันเจนมันมัน นี่นะคะนี่คือเป็นชูนะคะชูเลย เลขสองเลยนะคะนี่สองตัว แต่เราเริ่มเขียนกันเลยนะคะ นี่นะคะเลขสองของบึ้มเขียนแบบนี้นะคะนี่ให้ดูใกล้ๆ มาเริ่มเขียนเลยดีกว่าค่ะเพื่อนๆตึ๊บ นะคะ ตึ๊บ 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 นี่นะคะมุ้งเขียนเลขสามเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็คือเลขสี่นะคะ เลขสี่ออกเสียงว่า four นี่นะเดี๋ยวเราเขียนเลขสี่นะคะเนี่ย อันนี้โล่ไหมคะเนี่ยเนี่ยเนี่ย โล่ใช่ไหมคะ พ่อแม่มาเลี้ยงผู้ชาย เบิ้มเห็นเลขสี่เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆต่อไปเราเขียนเลขห้านะคะ นี่นะคะเลขห้าภาษาอังกฤษออกเสียงว่า five นี่นะคะมุ้งเขียนเลขห้าเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้อาเบิ้มด้วยนะคะ ช่องเบิ้มสมายอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วย บ๊ายบาย